อรุณเบยเผยพล มองดูเมฆาวนละโยต้องมันกวยแจ้ง เสียงลมพัดงาเผามันกวยการกิ่งคะเนง อากาศที่ต้องกันจองแจ้งลมมาพัดขั้นใบเตยอุบลเบยย่ำปูหกแตกกระจายทลายปวง ดูเป็นว่าหัวใจกุมสวมใจฉันขะนอนเปียว เกิดเป็นหญิงคนเดียวนอนบ่มีคู่จรมันเสียกันเวทนา เปียไปมาคือดังไม้ คันลำเดียวบ่มีควง คือดังนั่งขาดกูจร คันนอนได้ กลัวบ่มี เอ้ยเอ้ยพี่ชายเอ้ย โอ้ลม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 โอ้ลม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 พอขลมผู้ชายนั่นหวานหลอกลวงผู้ย่างหน้าบ้านบ้านหลอกลวงผู้ย่างหน้าบ้านบ้านน้ำอ้อยน้ำตาลแล้วก็ยังไม่เท่าหลอกเขาหลอกเขาน่าละพูดไม่จริงหลอกเขาหลอกเขาน่าละพูดไม่จริงตัวหญิง ลงลมตกสนม วางยางเป็นและไม่ห่างเจ้าไรเทือชาติวันแนวมากเรือมันบ่หวันจะได้เด้ออยู่ตน ตุนน้องบ่เสียคน ไม่ให้ขละน้ำบ่นา ไม่นาขละน้ำบ่หงคนตกลงขละน้ำบ่แจน ไม่แฟนพนังได้ใจห่าง ไม่แฟนพนังได้ใจห่างขันบ่ละจางแม่นบ่ไรซ้อนเดนาเพื่อนหานวันนี่นา เดนาเพื่อนหานวันนี่นา อังตาระเบิดเจอเบิดเจยเมียเป็นเคยทั้งบ้านบ่ก็หรือบ่พอใจเจ้าก็หรือบ่พอก็ใจเจ้าก็ใจเจ้า เดี๋ยวมึงแม่กูเมีย